สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไปนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี สาม แปด หนึ่ง สอง หก เจ็ด นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ เจ็ด นะ แอดมินชอบ เจ็ด นะคะ เจ็ด กับ แปด เนาะ แต่แอดมินจะฟันไปที่ เจ็ด นะคะ ก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง นะคะ แล้วก็จะเป็น เจ็ดศูนย์ นะคะ ใครอยากเข้าห้องเรียนนะคะ S O D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้า นะคะ ฟรีนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า